บ วันนี้เราจะมาพูดถึงแยกบิลคืออะไรในเครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note เก้า แยกบิลนี้เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่มีในเครื่องคิดเลขครับท่าน อันนี้เขามีเอาไว้ทำอะไร เอานี้เราไปลองดูกันดูอ่ะเราเข้าไปดูกันในเครื่องคิดเลข อืมกดเข้าไปจึ๊กอ่ะหลังจากนั้นเราก็ไปกดตรง รูปบ้านมุมขวาด้านบนเกือบสุดๆนะ ตรงเกือบกลางก็กลางก็ไม่ได้เอียงๆไปหน่อยนึงนะอ่ะมากดลงไปตรงรูปบ้านอ่ะกดจึ๊กลงไปจะเห็นคำว่าแยกบิลอยู่ตรงนี้ อันนี้เนี่ยเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่มี เอาไว้ให้เราใช้งานใช้การแต่เอาไว้ทำอะไร อันนี้กดขึ้นมาก็จะเห็นว่า เขามีจำนวนอ่ะสมมุติอ่ะไม่ได้สมมุตินะมีร้อยใช่ไหมมีสองเขาแบ่งจำนวนคนแล้วก็จำนวนแยกประมาณว่ามีทรัพยากรเท่าไหร่ให้กับคนเท่าไหร่เอาไว้ใช้ทำอะไร คือ เป็นแยกบิลเป็น เป็นโปรแกรมคำนวณมรดกไหม <laughs> สงสัย แบ่งมรดกไหมสมมุติเรามีที่สักเก้าสิบไร่มีลูกแค่เจ็ดคนจะแบ่งยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะลองสมมุติดูลองสมมุติอ่ะกดลงไป เจ็ดสิบใช่ไหม อ่ะเก้าสิบสิไม่ใช่ เดี๋ยว เก้าสิบโอเคเก้าสิบมีลูกเจ็ดคนเวลาติ๊กเราอยากจะเปลี่ยนตัวเลขเราแค่ติ๊กลงไปให้เป็นสีส้มแล้วก็มากดที่ตัวเลขที่เราอยากจะเปลี่ยนอ่ะกดจึกลงไปใช่ไหม เราก็จะได้จำนวนแยกนี่นะ ก็จะได้คนละ สิบสองจุดแปดหก ไร่อะไรประมาณอย่างเนี้ยอ่ะนะเราก็คำนวณอ่ะสมมติสถานการณ์ใหม่ อ่าสมมุติเรามีประชากรอยู่สักหกสิบล้านคนเนาะอ่าเรามี อ่าหกสิบล้านคนอยากจะให้คนละ อ่าคนละเท่าไหร่กดสิ อ้าวมีเท่าไหร่ <laughs> จะโถ อ้าวโอ้พี่เราต้องมีจำนวนตั้งอย่างเดียวเหรอจะจำนวนแยกไม่ได้เหรอเราเลือกเอาจำนวนแยกด้วยไม่ได้เหรอไม่ได้อ่าสมมุติว่าเรามีหก เอ่อ โอ้โหมันไม่ได้เนาะไม่ได้เออมันไม่ให้อ่ะ <laughs> นึกว่าคำนวณสักหกสิบล้านคนให้คนละพันจะได้คนละเท่าไหร่อะไรประมาณอย่างเงี้ยเนาะเออหกสิบล้านคนต้องมีสักเก้าพันใช่ไหม เออ หกสิบล้านคน มีเก้าร้อยมีเก้าพัน อ่า เรามีหกสิบล้านคนมีเก้าพันล้าน ได้คนละเท่าไหร่ <laughs> แบ่งไม่ออกเลย <laughs> แบ่งไม่ออกเลยอ๋อไม่รู้อันนี้ก็ต้องลองไปคำนวณดูอ๋อแหมบอกไม่ถูกเลยอันนี้เหมือนโปรแกรม แบ่งมรดกยังไงพูดไม่ถูก เรามีมรดกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เอาไว้แบ่งเออประมาณนั้นต้องไปลองคิดดูว่าโปรแกรมนี้มันเอาไว้ใช้ทำอะไรได้บ้าง ก็มันเป็นการแยกบิล ผมไม่รู้สึกว่ามันเป็นแยกบิลนะ คล้ายๆการแบ่งแบ่งแบ่งสรรปันส่วนมากกว่า เหมือนโปรแกรมแบ่งสรรปันส่วน เรามีของเท่านี้เหมือนเหมือนแบ่งมรดกอะไรอย่างนั้นนะเออเอาไว้ให้เราเล่น มีเป็นฟังก์ชันหนึ่งเออรู้ไว้หน่อยก็ดีเผื่อบางทีอยากจะ อยากจะคำนวณแบ่งแบ่งอะไรอะไรให้ให้ลูกๆเงี้ยมีลูกถ้าหลายๆคนอยากจะซื้อของแบ่งอะไรเงี้ยจะแบ่งยังไง เออก็เออก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่มีก็เข้าท่าดีเออเอามาฝากกันประมาณนี้แหละฟังก์ชันนี้ แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ